เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ อยู่กับผม Crazy Welly ตอนอยู่เกม อาร์ วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซฟิสป่าในซีซั่น สิบสี่ นะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม ส่วน rune ก็จะเป็น Onslaught แปด เม็ดนะครับผม แล้วก็ติด rate ห้อย rate มาด้วยครับ critical สอง เม็ดครับสปิริตห้า เม็ดครับ แล้วก็ดูดเลือดอีก ห้า เม็ดครับ แล้วก็ใส่มาเป็น Dragon Claw อีก สิบ เม็ดนะครับ ส่วนไอเทมก็จะเป็นไอเทมนี้นะครับผม แล้วก็พลังแฝงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อันดับแรกแล้วก็ต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ ซึ่งผมจะเป็นคนชอบฟาร์ม blue แล้วก็ไปจบเลน carry นะครับผม สไตล์ผมจะชอบฟาร์มอย่างนี้นะครับผม คือเลน carry อยู่ตรงไหนส่วนมากผมจะไปจบฝั่งนั้นนะครับ คือเรียกง่ายๆคือว่าเลน Abyssal Dragon เลนนะครับ จังหวะนี้ก็ลิงเขาจะลาก buff ออกให้ใช่ไหม หรือว่ายังไง อ๋อกัน buff ใช่ไหม คิดว่าน่าจะกัน buff ครับ ก็ลากออกมาตีครับ จะเห็นว่าติดคีบ่อยครับ <laughs> ติดคีบ่อย ห้อยมาแค่สองเม็ดเองนะเนี่ย เนี่ยติดอีกแล้ว นี่ครับพยายามฟาร์มสองกองครับ ฟาร์มจะได้เร็วๆหน่อย อ้าวแล้วตรงกลางไม่มีใครดูเลยนั่นน่ะ ตรงกลาง เฮ้ยเพื่อนกลางเพื่อน จังหวะนี้ก็ไม่เพื่อนไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ คือลิงน่าจะ invade ป่าผมนะเนี่ยจังหวะนี้ อันนี้ผมเล่นแบบว่าเล่นไปแล้วมาพากใส่ทีหลังนะครับผม นั่นไงครับ ลิงน่าจะเรียบร้อย buff แดงผมโดนไปแล้ว ขอบคุณในความปรารถนาดี ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน ไม่ทันด้วย อื้อหือ เซียววิ ก็ฟาร์มวนไปครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องทำให้เราเลเวลสี่เร็วๆ ต้องมา trade creep trade อะไร เนี่ย เสียเวลามากครับ เวลาเล่นป่าแล้วอย่างนี้ <laughs> โอเค น่าจะสี่พอดีจังหวะนี้ จังหวะนี้ไปเข้า สวย น่าจะได้ครับตัวหนึ่งเรียบร้อย โดนไปนะจ๊ะ ตอดเลือดไปอีกทีนึง มานาเขาหมดแล้วนั่นน่ะ โอเคครับ เสร็จแล้ว เราก็ไปฟาร์มต่อนะครับ ได้เสร็จแล้วอย่าลืมฟาร์ม อ้าว ตรงนี้นะคอมีประเด็น จึ๊บ เอ้า โอ้โห เขินไปครับ จังหวะนี้ เขินไป โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ นึก นึกว่าจะเข้าพุ่มไง ปกติสัญชาตญาณต้องเข้าพุ่มหลบอะไรหน่อยใช่ไหม อันนี้ไม่เข้าเลย ถือว่าผมคิดมากไปครับจังหวะนี้ อ่า อย่างนี้ก็ตอดไป โอเค โอ้โห ลิง ฟาร์มให้เราด้วย <laughs> โอเค จังหวะนี้ให้ลิงดีไหมเนาะ ลิงมันไม่มีมานา แต่ขอโทษนะเพื่อน จังหวะนี้ต้องเร่งตังหน่อย ต้นเกมเราต้องทำให้ได้เยอะๆนะครับ เล่นเซลฟิส ก็จะเล่นคลิปอะไรบ้างนะครับ คลิปจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับผม อ้าว จังหวะนี้ต้องทักทายหน่อยแล้ว โดดสับหัวครับ เรียบร้อยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ตายครับ ถ้าเกิดแวนเขาเข้ามาเร็วกว่านี้นี่ผม อาจมีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะ คือเหมือนเขาจะยืนซื้อของหรือจะวาร์ปกลับบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าโตโร่ ก็ฟาร์มเลสไปครับ <laughs> โอ้ดูลิงลิงก็แย่งทุกป่าจริงๆเนาะลิงเอ้ยเขามาตัวเดียวผมไม่กลัวหรอกครับจังหวะนี้ก็เวทไปครับผม ก็ ลบชึบชึบอ่า ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ตีเขาไง คือตัวเขาว่าหนาน่ารำคาญแต่เอ๊ะเพื่อนเขาอยู่เยอะแฮะอ่ะมันก็เลเวลสี่เอง จิ้มดอกนี้เขินไปครับ <laughs> พลาดอีกแล้วครับ โอ้ โทษทีครับ อาจจะดูขัดหูขัดตาไปบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างว่านะคนเนาะไม่ใช่หุ่นยนต์ ถ้าพลาดบ้างก็ขออภัยได้ณที่นี้เลยนะครับผม <laughs> ขอโทษจริงๆ โอเค แล้วก็ฟาร์มต่อไปครับผม เรื่อยๆ จังหวะนี้ จังหวะนี้ลิง ลิง ลิง อือโอ้โห เฮ้ยทำไม โอ้โห โดนตันรัวๆโอ้โห ตันตัน อือหือ กด ulti รัวๆนะแต่ไม่ได้ โอ้โห โดนตันจัดแวนโชคดีเกิน ไม่ได้แห้งไปเพื่อน คือแวนนะตันผมรัวมากเลยเมื่อกี้โชคดีอะไรขนาดนั้นนะไม่งั้นน่าจะเก็บได้เพิ่มอีกสองตัวเลยนะ ตอนนี้เราไปทันหรือไม่ ไม่ทันครับตายก่อน ก็ ฟาร์มเหมือนเดิมครับ พยายาม ให้ของนำช่วงต้นเกมครับเซลพิษ แล้วมันจะเล่นได้ง่ายครับ จังหวะนี้เตี้ยอยู่ตัวเดียว นี่โหไม่พลาดดอกนี้ แต่เตี้ยไม่ตายครับ มาแค่แวะทักทายตอนเลือด carry เขาตายอยู่นะครับตอนนี้แวนเข้ามาลึกเกินไป โอเคเสร็จแล้วก็ฟาร์มต่อ เอ๊ะ เหมือนเห็นนาคอสแถวนี้ โอเค ไม่ได้ครับ ฟาร์มต่อไป โตโร่ก็มานะ อืมจังหวะนี้ต้องโตโร่ คิดว่าจะได้ไหมโตโร่ แล้วก็ punish ครับ เอานาคอสเข้ามาอย่างนี้ โอ้โห โตโร่ ตันสวยมาก อือหือตันรัวเลย โอ้โห โตโร่ ตันแม่นเกินไปแล้ว แต่จังหวะนี้โตโร่ จะรอดไหมโตโร่ ยังรอด มันหนามากครับโตโร่ ทักทายแวนไปทีนึง โตโร่ stun โอ้โห ดู ดูมหากรรมซีซี ดีนะครับที่ว่าตัวเซลฟิสมันหนาอยู่แล้วไง เบียดเลือดเขาหนาอยู่แล้ว แวนโดนไปอย่างนี้ โอ้โห ดูเตี้ยเขาเล่นดีมากนะครับอลิสนะครับ ผมชอบเล่นไอเตี้ย ตันรัวๆจังหวะนี้ก็ผมต้องรีบมานะครับ เพราะว่าผมเห็น มาเก่งก้ามาเข้าแล้วครับป้อมล่างครับ เขาเล่นทิ้งเลนกันนะ ป้อมล่างนี้จะคงไม่ได้แล้วแหละ น่าจะแตก โอเค ได้มันก้าไปตัวหนึ่ง นั่นเขาเล่นทิ้งเลนน่ะ ลิงใช่ไหมน่าจะลิงไหม ลิงหรือใครแต่เลน carry ตัวนี้นาคอสปุ๊บนี่จังหวะนี้คือตกใจครับ สัญชาตญาณ ตกใจแล้วก็โดดหนีไปเองฮะโอเค ปุ๊บ อื้อหือ โทษทีลิง ถ้าเกิดผมไม่ช็อตตกใจเนี้ย ลิงไม่ตายครับ ช็อตเมื่อกี้ ขอโทษมากเพื่อน ถ้านายได้ดูคลิปเราขอโทษ โอเคครับ เสียเวลาตัวมันนาครับ เราก็ไปเคลียร์ wave ล่าง <laughs> แล้วก็เดินเกมต่อดีกว่า นี่ครับ ช่วงที่ไม่มีอะไรก็จะพยายามเนี่ยเร่งคลิปไว้นะครับ เพื่อให้คนดูไม่เบื่อนะครับ จังหวะนี้จะเห็นได้ว่า stack ผมนี่คือน้อยมากครับ ไม่ได้ฟาร์มเลยครับแทบไม่ได้ฟาร์มเลย แต่ kill ไปเจ็ดตัวแล้ว เพราะว่าลิงครับ ลิงแย่งป่าหมดครับ จังหวะนี้เพื่อนใส่กันตรงกลางแล้วครับ ต้องเข้าหน่อยแล้ว ต้องเข้าหน่อยแล้ว ทักทายเตี้ยไปหนึ่งที พุ่งออกมาก่อนครับ เพราะเดี๋ยวเราจะโดน damage หนัก ถึงเราจะยิ่งใกล้ตายยิ่งอึดก็เถอะ ดูดิ ขนาดลิงยังโดนตายเลย เพราะมันกล้าพิษแรงมากครับ แล้วผมยังไม่ได้มีกัน mage ด้วย จังหวะนี้ ไปตัวหนึ่งอื้อหือแหวนมันหลบทัน ผมใจร้อนไปหน่อยเมื่อกี้ไม่งั้น ulti โดนสองตัวนะครับ เพราะความใจร้อนของตัวเอง แต่กิลเดอร์มาล็อกสวยนะจังหวะเมื่อกี้ ต้องขอบคุณครับ ก็ได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วผมก็ฟาร์มต่อไปแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็ฟาร์มไปครับ ฟาร์มให้ตายโหงตายหา ฟาร์มให้เรามีเงินเยอะๆเพื่อจะเอาไปแบกทีมได้ครับ คือฟาร์มไว้แบกครับ ไม่ได้ฟาร์มไว้โยน จังหวะนี้เทล ก็ฟังเขาผมเพิ่งเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าเขาเลือก support มาสองตัวเนี่ย คือถ้าเกิดเขาเป็น carry สองผมก็ไม่ว่าหรอกนะ carry สองป่าหนึ่งเนี่ยไม่ต้องมี mage แต่นี้รู้สึกเขาเลือกตัวมาอย่างนี้ก็น่าจะเสร็จผมแล้วครับทำให้ damage เขาฝั่งเขาน้อยมาก จังหวะนี้ตัวโล่เขาก็หนาอยู่นะ เทลเรานี่ก็เล่นดีมากครับ ใช้คำว่าดีมากเลยก็ได้ โอเค ตัวโล่ย้อนกลับมาอย่างนี้ก็เสร็จเรา ผมเห็นใน minimap ครับว่าแวบๆเหมือนว่านาคอสเขามา ผมเลยต้องเช็คก่อน ผมจะเอา face check เลยก็ไม่ได้เนี่ยครับ แล้วก็ได้ไป ด้วยความของนำนะครับ ด้วยความตัวละครนะครับ ของนำเยอะ นาคอสฟันไม่เข้า แล้วก็จังหวะนี้เขาฝ่ายตรงข้ามเขากดยอมแพ้ไปครับ ก็จบเกมไปอย่างนี้ครับ ก็นะครับ <laughs> ฟาร์มโหดจัด ก็ทีมนะครับ ทีมดีด้วย ฝั่งเขาเลือกตัวมาไม่ดีด้วยนะครับ ผลเลยเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการเลือกตัวนี่สำคัญมากนะครับผม นี่ครับ ก็ดูสกอร์ทำ damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมเลย โอ้โห oh my gosh ได้ quad kill นะครับ ก็นะครับ สกอร์ สิบสาม หนึ่ง สาม ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ